ครับก็กราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับเราคิดว่าสิ่งที่พวกเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันก็คือเรื่องของ ผู้ที่ติดเชื้อนะครับ จริงๆแล้วสถานที่แห่งนี้เคยเป็นโรงงานเดิมที่เป็นโรงงานผลิตเคมีเกษตรช้างแดงนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราย้ายไปอยู่ที่ตำบลเขาทรายอำเภอทับค้อนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็ยังไม่ได้ดำเนินการทำกิจการด้านอื่นแต่กำลังจะมีการปรับปรุงแต่เนื่องด้วยขณะนี้เนี่ยเราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผู้ติดเชื้อที่กลับจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มมากขึ้นนะครับทางอำเภอก็ดีหรือทางโรงพยาบาลยุพราชสมเด็จพระยุพราชตะพานหินเนี่ยก็มาปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำ พื้นที่ตรงไหนจะหาพื้นที่ตรงไหนที่จะเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยนะครับ ผมก็ได้คุยกับทางนายอำเภอแล้วก็ด้วยความยินดีนะครับว่าสถานที่ของเราก็ยังไม่ได้ดำเนินการ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะสมก็เลยมาปรับปรุงซึ่งใช้เวลา 4 วันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโรงพยาบาลซึ่งก็เป็นแม่งานหลักแล้วก็ทางอำเภอก็ดีหรือทาง ไฟฟ้าประปานะครับ TOT ทุกหน่วยงานนะครับรวมทั้ง ชาวบ้านท้องถิ่นในตำบลห้วยเกตนะครับได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีที่จะปรับปรุงอาคารสถานที่ให้ ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการรองรับผู้ป่วยเป็นอาคารสถานที่ติดแอร์รองรับผู้ป่วยได้77เตียงครับ